ค่ะอดีตบ้างอนาคตบ้างก็ได้ ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าของสังเกตเอง ค่ะสังเกตได้เองว่าอย่างนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างนั้น ค่ะขณะนี้ทำอย่างนี้ไม่เหมือนกับที่เคยชิน แต่เวลาที่เคยชินนี่ไม่มีสังเกตหรอกท่านค่ะ
อืม
สังเกตไม่ได้หรอกเขาเคยชินของเขาอย่างนั้นตัวสังเกตไม่มีต่อเมื่อไม่มีสังเกตขึ้นจึงจะรู้ว่าอันนี้ไม่เหมือนกับอย่างนั้น ค่ะ
อย่าง
ตัวสังเกตนี่ตัว
อย่างเวลาจะมาตักอาหารเนี่ย
ค่ะ
ไปตักผักแล้วเนี่ยผักกะหล่ำปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ตักมาวางข้าวแล้ว
ค่ะ
ก็จะไปตักไอ้ปลาเนี่ยก็เลย ก็เลยว่าทำไมต้องไปตักปลาด้วยอย่างเงี้ยทั้งๆที่ ผักนี่เราก็ฉันได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยมันก็ตักได้
ค่ะ
โดยที่แบบมันขึ้นอยู่ว่าเหตุเราสำรวมในอาการนั้นแบบ
ค่ะ
เราไม่ตักด้วยความอยากหรือว่าเพลินเพื่อที่ให้เห็นอันนี้มันเข้าพอเห็นผักแล้วเห็นกับข้าวเป็นโตอื่นนะมันจะไล่คลุกเคล้าเข้ากันได้ แต่สังเกตจิตใจอย่างนั้นมันก็ไม่มีแต่เริ่มต้นแรกๆเนี่ยมันมันเกิดการสงสัยว่าทำไมว่าต้องตักสองอย่างด้วย
ค่ะ ค่ะก็อย่างเดียวก็ฉันได้
ทั้งๆเนี่ย ใช่อะทำไมมาเป็นโตนี่ปุ๊บก็ตักได้คำแล้วแล้วทำไมต้องตักนี้วางแล้วต้องไปเอื้อมอีกเป็นโตอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นนะ
แล้วตกลงตักไหม
ก็ตักกันนะ
ปลาอาหารก็ต้องมาผสมกันใช่ไหมฮะ
ใช่อะ
มันมีเครื่องจิ้มอ่ะมันก็ต้องมีแบบนี้
คือแต่ตักแต่สังเกตจิตใจอย่างนั้นด้วย
ก็มีสติในการตัก
ใช่อะสำรวม
ค่ะ มีสติในการตักถ้าท่านฉันอย่างนี้สองอย่างผักกับเครื่องจิ้มอันนี้อันนั้นก็ไม่ได้มาผสมก็ต้องฉันต่างหาก ค่ะก็ต้องฉันต่างหากก็แล้วแต่นะอันนี้ขอให้ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีสำรวมอยู่ในการทำนั้น แล้วก็รู้นี่ฮะใจใจของ
เนี่ย
ของเจ้าของก็รู้ว่าอาหารแบบนี้เขาต้องผสมกันอย่างนี้อย่างนี้ถ้าจะไปรวมกันไปเลยก็มันก็ดูก็ดูกันอะไรอยู่นะคะ
รู้
เพราะปลามันก็ทั้งตัวนี่ใช่ไหมฮะ อันนี้มันก็เป็นชิ้นใหญ่จะมารวมกับผักจะมารวมกับน้ำพริกหรือเครื่องจิ้มนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องเดินมากันคนละ คนละส่วนก็ต้องมาผสมกัน ค่ะ ก็ทราบเองอยู่ทราบอยู่ดีแล้วว่าอันนี้ก็ต้องมาผสมอย่างนี้จะเป็นคำขึ้นมา รวมเป็นคำอาหารขึ้นมา
น่าใช่
อย่างน้ำพริกผักเนี่ยเป็นต้น อะอย่างไอ้ แซนด์วิชเนี่ย <laughs> เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้วางไปด้วยกันนะเขาวางไปคนละส่วนละส่วน
อืม
ต้องไปผสมกัน ต้องฉันเอานี้มาใส่นี่เอานี้มาใส่นี่อะไรเนี่ยก็พายุ่งเหมือนกันนะท่าน ถ้าทาไปด้วยกับขนมปังผักเผือกใส่ด้วยกันก็จะได้ ขึ้นมา <laughs> รวมกันไปเลย มีสติได้หรือเปล่าฮะเวลามีหลายๆอย่างอ่ะ
ก็
หรือหรือยุ่งเหมือนกัน
บางทีอาตมาก็แบบ ตั้งเอ้ยฉีกเป็นชิ้นๆเลย ฉีกขนมปังแล้วก็รวมในเป็นโตเลย
ค่ะ เหรอฮะแล้วก็เอาเป็นนิดราดลงไปเลย
อ่าผสมกันเลยอย่างเงี้ย
ผักเผือกใส่ลงไปเลย
ใช่
อ๋อ <laughs> แค่แล้วแต่
คล้ายๆเป็นยำไปเลยอ่ะ
ค่ะเป็นยำไปเลย ก็ได้แล้วแต่สะดวก ที่จริงทาขนมปังไปก็ดีอ่ะใส่ไปเป็นคำๆไปเลยแต่นี้ไปทานเวลาทานก็ต้องใช้กันเอาอีกอ่ะ จะไปฉี่ทานก็ <laughs> เครื่องพวกนี้รู้สึกว่าถ้ามีสติสำรวมอยู่ไม่เป็นไรหรอกท่านค่ะมันก็รั่วไหลบ้างนั่นแหละธรรมดา ค่ะ
แต่รู้สึกมันขึ้นอยู่กับตรงตรงนั้นเลยว่าสะดวกหรือไม่สะดวกยังไงวิธีไหน
ขึ้นอยู่กับตรงไหน
ขึ้นอยู่ว่าเราสะดวกเลยโดย
อ๋อค่ะอันนั้นก็ก็ถูก
อย่างไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ อ่าบางทีไม่อาหารแบบนี้เราไม่เคยฉันเลย ทำกันแบบไหนก็ไม่รู้ <laughs> ค่ะ
บางทีตรงที่ รูปนอนเนี่ยโยมอาจารย์ไม่ถึงว่า
เป็นไงฮะ
ก็รู้สึกว่า หมายถึงว่าต้นก่อนที่จะมานอนเนี่ยเดินก่อนเนี่ย คราวนี้
เดินก่อนแล้วถึงจะมานอน
อ่าพอรู้สึกว่ามัน
ทำไมต้องไปเดินนะคะ
มัน ก็ เดินก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ ที่เปลี่ยนตามอิริยาบถ ของการนั่งแล้วไปเดินอะไรเงี้ย มีทุกมีเหตุก่อนแล้ว
ค่ะ
คราวนี้จะพูดถึงตรงจุดตรงนี้ว่า ตอนนี้ก่อนจะนอนเนี่ยรู้สึกว่าความรู้สึกที่ที่มันมันจะแตกต่างกัน ที่อาตมาเคยเปรียบเทียบกันก่อนนี่ว่ามันเหมือนกับว่า มันมันมีความรู้สึกว่านอนนะนอนต้องนอนอะไรเงี้ย
กลางวันเหรอคะ
กลางคืนนะตอนหัวค่ำอะไรเงี้ย
กลางคืน เมาอาหาร
ไม่ใช่นะถึงว่าไปนอนปกติอ่ะ
อ๋อ
ตอนสองทุ่มทุ่มมึงเนี้ย คราวนี้ความรู้สึกที่ที่มันมันเมื่อยตามร่างกายเนี่ย มันก็ไปนอนเนี่ย
แล้วทำไมคะ
คราวนี้รู้สึกว่ามันมันจะปรากฏชัดอย่างเงี้ย มันจะปรากฏชัดกว่าปกติ
รูปนอนชัดหรือว่าทุกข์ชัด
ทุกที่จะไปนอนอย่างนั้นนะ
อ๋อทุกข์ที่จะไปนอนอ๋อก็ใส่ใจอยู่ไงฮะท่าน
ทุกที่ไปนอน
ใส่ใจอยู่เขาก็ชัดได้ค่ะ อย่างนั้นเวลาทุกข์ชัดแล้วไปนอนอย่างนี้รูปนอนก็ชัดเนี่ย หรือหรือไม่แน่
ไม่แน่บางทีรูปนอนก็ไม่ชัดแล้วบางทีก็ไม่บางทีก็ดูไปเป็น ชั่วโมงเลยนะบางที ไม่ถึงไม่หลับเลย
กว่าจะหลับเหรอฮะ
อ่า
ดูชั่วโมงใส่ใจกับรูปนอนเหรอฮะหรือดูดูที่ชั่วโมงเนี้ยคิดโน่นคิดนี่
ดูไปเรื่อยสลับกันอย่างเงี้ย
เหรอฮะ
มันก็ หลุดไปมั่งแล้วกลับมามั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วแล้วไงฮะ
แล้วก็ สงสัยว่าที่ที่ที่ไม่นอนนะจิตมันจะแบบมันจะตื่นด้วยเวลาอะไรเงี้ย
อะไรนะฮะ
จิตมันจะตื่นนะมันไม่หลับ
อ๋อ
มันไม่หลับง่ายเงี้ย
อ๋ออาจิตตื่นอยู่ก็ดูอยู่ได้นี่ฮะ ท่านแล้วท่านไม่สงสัยอะฮะ
สงสัยว่า
ไม่ง่วงอะ
สงสัยว่ามันไม่ง่วงเงี้ย
อ่ะ
มันนอนมันนอนไม่หลับอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนว่าคนนอนไม่หลับหรือเปล่าเงี้ย
ไม่ได้ค่ะท่านใส่ใจรูปนอนชัดอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่นะ
ค่ะชัดอยู่แต่ไม่ใช่จับรูปนอน ชัดแบบใส่ใจธรรมดาหรือจับอยู่จนชัดอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไอ้ตรงรูปนอนไม่ชัดหรอกแต่ไปชัดตรงที่รูปเดิน
อ่ะก็ตอนนี้นอนไงฮะ
ที่ทุกข์ที่จะไปไปรูปนอนนะ
อ๋อตอนไปเมื่อยเมื่อรูปเดินเมื่อยเนี่ยชัด
เมื่อยอ่ะอ่า
ค่ะแล้วก็มาเป็นรูปนอน
รูปนอน
ค่ะแล้วไงรูปนอนนี้ไม่ชัดงั้นเหรอฮะแล้วทำไมนอนไม่หลับ มันต้องชัดมาสิฮะตรงนี้ก็คงจะชัดด้วยอาจจะชัดเกินไปจนไม่หลับก็ได้นะคะท่าน
ก็ มันก็ไม่ถึงกับชัดมากนะ
เหรอฮะ สติมากก็ไม่หลับเหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วแล้วไม่หลับอยู่ นานดึกมากไหมฮะหรือว่า
ก็
พักพักเดียวก็หลับแล้ว
มันจะหลับไปพักแล้วมันตื่นมาอีกนะ
อ๋อ
ช่วงหลับไปนี่ไม่รู้ว่ามันหลับไปตอนไหนเพราะว่าสำรวมไปเรื่อยแล้วมันจะตื่นมากลางดึกเนี่ย ตื่นมากลางดึกแล้ว มา ดูต่อเนี่ย
เหรอฮะตื่นตื่นมาพอตื่นมาแล้วมีอะไรฮะมีอะไรเป็นอารมณ์รู้อะไรก่อน
ตื่นมานี่ก็มารู้ที่รูปนอนนะสำรวมที่อาการ
อ๋อรู้ที่รูปนอนค่ะ แล้วก็ดูต่อไปงั้นเหรอฮะ
แล้วก็ดูไปด้วย
แล้วชัดเหมือนตอนนั้นนะตอนแรกไหม
ไม่เหมือนนะ
อ๋อไม่ชัดเหมือนตอนแรก
อาจารย์พร
ค่ะไม่เป็นไรหรอกท่านถ้าเขาชัดเกินไปนะฮะผิดเหมือนกัน ค่ะผิด ทำให้นอนไม่หลับอ่ะนอนไม่หลับคือเลยเวลามากเกินไปนะท่าน
อาจารย์
เลยเวลามากเกินไปถึงดึกจนสองยามตีหนึ่งอะไรแล้วก็ยังไม่หลับอย่างเงี้ยผิดปกติ ค่ะคือคืออย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็เลิกดูไม่ดู ดูแล้วก็ชัดมาก ก็ปล่อยไปเลิกดูซิปล่อยเขาก็จะหลับเองค่ะถ้าดูอยู่ก็จะไม่หลับออก ค่ะ
แต่ตอนที่ใหม่ๆที่ เริ่มปฏิบัติวันที่สองที่สามนี่รู้สึกว่ามันจะนอนหลับไปเลยนะ พอหลังๆนี้รู้สึกจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
ทำไมฮะ
ไม่ทราบเพราะว่ามัน รู้สึกว่าจะนอนง่ายไปเลยหลับไปเลยเงี้ย
ตอนไหนนอนง่ายตอน
ตอนหัวค่ำด้วย
เดี๋ยวนี้เหรอ
เมื่อก่อนใหม่ๆอ่ะ
อ๋อมาก่อนตอนนั้นยังง่วงอยู่นี่ท่านใหม่ๆก็ง่วง ตอนนี้ความเพียรมีขึ้นปรารภความเพียรมากขึ้นบ่อยขึ้นเขาก็จะดูอยู่ได้ แต่ขออย่าให้ผิดตรงนี้นะคะ คือชัดอารมณ์นั้นชัดรูปชัดหรือมาจับอยู่รู้ชัดที่ใจอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แล้วนะคะต้องเลิกไปเลยแหละ
อาจารย์พร
ค่ะมีไหมคะแบบนี้
ไม่มีนะผม
มันชัดนะคะท่านแล้วไม่ไม่ไม่ง่วงเลยค่ะ ก็เลิกอะค่ะค่ะ ไม่ใส่ใจ <coughs> แต่เขาเขาก็จะหลับได้ ถ้าดูอยู่ไม่มีหลับอะทั้งคืนก็ได้ทั้งคืน
แล้วไม่กระวนกระวายด้วยใช่ไหมไม่ถึงว่าไม่ไม่พลิกไปพลิกมาแบบกระสับกระส่ายไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะไม่อย่างนี้ก็ไม่กระสับกระส่ายสิฮะ
ไม่มีนะก็ยัง
ค่ะไม่ไม่กระสับกระส่ายหรอกค่ะจับท่าอย่างนี้ความกระสับกระส่ายจะไม่มีเพราะจิตมันสงบไปไงคะท่าน สงบอยู่กับท่า ค่ะแล้วเมื่อคืนนะคะ
ก็ก็เป็นแบบเนี้ย
เป็นนะ
ไม่ถึงยังไง
คะ
ไม่เป็นนะโยม
ไม่เป็นอ๋อ ท่านพูดท่านฟังไม่ค่อยหรือหูไม่ดีไม่รู้หรือคิดไป ฟังฟังอู้ไม่รู้เรื่องเมื่อคืนไม่เป็นใช่ไหม
ไม่ถึง ไม่เป็นนะโยม
อ่าดีแล้วฮะไม่เป็นก็ดีละ เป็นไม่ดีหรอกค่ะท่าน ถ้าดูอย่างธรรมดาธรรมดารู้สึกธรรมดาท่านคะง่วงเขาก็หลับไปเอง ค่ะ จับเนี่ย ใจน่ะจะมุ่งไปนะฮะหนักเขาก็จะไม่สบายอีกอ่ะ
ตอนแรกไปกังวลว่าไอ้นอนไม่หลับนี่ มันเป็นห่วงอะไรหรือเปล่าข้างหน้าอย่างเงี้ย
อ่ากังวลในการดูที่จับท่าบางทีกังวลจะดูก็ได้ เป็นห่วงก็ได้
แต่กรนี้มาสังเกตตรงเหตุมันเลยแต่มาตอนเริ่มต้นเนี่ยฮะ
อ่า
รู้สึกว่าถ้าเราแบบตอนต้นรู้สึกดีสำรวมใส่ใจทุกดี
อ่า อ่า
พอมาหลับนี่มันจะมานอนนี่มันจะไม่หลับนะ มันจะไม่ค่อยหลับ
ค่ะ ไม่ใช่เริ่มต้นดีหมายถึงว่าเวลาเดินอิริยาบถเดินก็ยังธรรมดาอยู่
นะ
จนกว่ามาท่านก่อนที่ท่านจะมานอนเนี่ยท่านจะต้องมีอิริยาบถอะไรขั้นไหม เมื่อเดินมา
ส่วนมากจะเป็นรูปเดินนะ
อ่ารูปเดินแล้วมานอนเลยเหรอ
รูปเดินแล้วก็มารูปนั่งก่อน นั่ง
อ่า แต่ไม่ใช่นั่งก็จะดูหรอกเพราะก่อนจะนอนก็ต้องมีนั่งก่อน
คล้ายๆเป็นอิริยาบถที่ส่งให้ไปรูปนอนอีกทีนะ
ค่ะไม่งั้นก็นอนไม่ได้
ตอนเชื่อม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งตรงนี้เอ๊ะตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกเดินเดินมาแล้วมาถึงก็นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูจะผิดปกติ ค่ะมันต้องมีสติรู้ค่ะตรงนี้แต่ไม่ใช่นั่งขึ้นเพื่อจะดู บางทีเดินเดินมาไม่ได้จะนอนต้องดูรูปร่างซะก่อน อย่างเงี้ยนะคะไม่ถูกนะคะ ทุกๆรูปเลยนะคะที่ท่านเรียนถวายเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็ใช้ได้มันต้องมีอะค่ะมันต้องมี คือต้องรู้เขารู้เองด้วยเขาต้องมีเนี่ยมีอะไรอารมณ์อะไรนี่ที่จะไม่รู้ไม่มีท่านค่ะแต่จะรู้ผิดหรือรู้ถูกเท่านั้นแหละ ค่ะ
จะคอยสำรวมไปเฉยๆนะก็แค่นี้พอแล้ว
ค่ะ ค่ะแค่นี้พอละสำรวม
ไม่ถึง สำรวมไปที่อาการ
ค่ะสังเกตด้วยนะคะ ค่ะ และและอย่าทิ้งตัวนะคะไม่งั้นจะมุ่งไปนะคะท่าน
น่าจะ
ค่ะจะมุ่งและจะตกใจง่ายนะคะ
น่าเจริญพร
ค่ะ ค่ะ
ขอเจริญพรโยมอาจารย์
ค่ะ
อาตมาหายไปนาน
ค่ะหายไปไหนมาล่ะคะท่าน
ไปอยู่ที่วัด จังหวัดนครสวรรค์
อ๋อ ค่ะ สบายดีนะคะ
เจริญพร
เจริญกรรมฐานอยู่เสมอนะคะ
ทำกรรมฐาน
ทำอ๋อคือทำเหมือนเดิมอ่ะ
ทำบ้างสะดวกบ้าง
อ๋อเหรอฮะ
สลับกันไปใจเกรงบ้างอะไรบ้าง
สะดวกบ้างก็ยังดีนะคะท่าน
เจริญพร
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะ มีภารกิจมากก็เลยไม่ค่อยสะดวก
ค่ะ
พอ ไป ทำงานก็กลับมาก็จะมาแรง จิตใจก็แรงเกร็ง
อ๋อ
อะไรต่างๆเหล่านี้
ท่านท่านท่านไม่มีหลายหลายรูปไม่ไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนคือคือรับผิดชอบไปเลยและท่านเข้ากับสำรวมก็สำรวมอยู่เลยไม่คือไม่ต้องไปรับผิดชอบอย่างอื่น
เจริญพรคิดอยู่ว่าจะมีการตั้งโปรแกรมแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะผลัดเปลี่ยนนั้นนะคะ
เจริญพร
ค่ะแล้วท่านได้มีโอกาสวิเวกอ่ะคือก่อนอื่นก็วิเวกนะคะถ้ามีงานด้วยรับผิดชอบไอ้นู้นไอ้นี่ด้วยแล้วก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
เจริญ
ดูลูกสักทีมันก็ต้องแรง
เจริญพร
ค่ะเพราะว่าอืมเป็นธรรมดา อ่า ไม่ได้รู้เหตุนี่ฮะ นึกนึกจะดูอ่ามานั่งดูนึกนึกจะเดินก็ไปเดินดู
เจริญพร
ค่ะ
เวลาเขาออกจากงาน แล้วก็เขาเดินกลับกุฏิอย่างเงี้ยใจเขาจะเบาสบาย
ค่ะนะ
สะดวกสะดวกอยู่นิดนึงแล้วก็ต่อไปก็จะรู้สึกไม่ฟุ้งเลย
อ๋อใจเบาอยู่กับอะไรฮะตอนนั้น รู้อะไรคะ
ก็รู้อาการท่าทาง ที่เคลื่อนไหว บางครั้งก็อาการก้าว ที่ที่เดินกลับสมมติว่ากลับจากงาน
ค่ะ
ก็ ก็มีความรู้สึกว่าเออสะดวกตอนนี้แต่ว่าไม่ถึงห้านาทีก็จะหายไปแล้ว
เหรอจะแรงใหม่
แล้วก็
หายไปนะหมายถึงใจแรงงั้นใช่ไหมฮะหรือว่าอารมณ์อื่น
ต่อไปใจแรงขึ้น
อ๋อค่ะ
ที่แรกก็สะดวกนิดหน่อยแล้วก็ใจแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็อาการสะดวกก็หายไป
แม้แต่เวลาเดินก็ยังใจแรง
เจริญพร
ค่ะ อย่างนั้นนั่งกับนอนก็ ก็ไม่ได้เลยสิคะ
ก็ไม่ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่า งานเยอะ งานเยอะ
ก็ก็เวลากลางคืน
นั่นแหละมันไม่สะดวกไปเลยละเพราะว่า บัญญัติจะไหลตลอด
จริงๆนะคะท่าน
เจริญพร
ไม่ไม่ไม่ง่ายเลยแล้วท่านคะ ต้องวิเวกจริงๆ ค่ะ
เจริญพร
ถ้าไม่จริงนะไม่วิเวกจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยแล้วท่าน
มันคอยจะหลุดไปมันคอยจะหลุดไป
เขาไม่ยอม เขาไม่คุ้นเคยค่ะ
เจริญพร
แต่หัดหัดไว้ก็ดีอ่ะท่านคะต่อเมื่อไหร่ที่จะวิเวกจริงๆนะคะก็ผลัดเปลี่ยนกัน ไม่งั้นก็มาวิเวกที่นี่สิคะ
เจริญพร
จะได้ไม่มีงานติดอะไรติดตาม
ก็ คิดว่าปลายเดือนจะจะคงคงอยู่ได้ปลายเดือนถึงปลายเดือน
ตอนนี้ก็อยู่ใช่ไหมคะ
เจริญพร
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วคะเนี่ย
อยู่เบอร์ที่ยี่สิบเอ็ด อยู่หลังหลังโบสถ์
อ๋อแล้วท่านฉันอะไรอ่ะ
อ๋อไปไปบิณฑบาต
บินเหรอ อ๋อเหรอ
อาหารเยอะข้างบนอาหารเยอะ
อ๋อเหรออ๋ออยู่อยู่ข้างบนนู้น
เจริญพร
แล้วก็เวลาบินเป็นไงฮะสำรวมได้ไหมแล้วก็
สำรวมบ้างแล้วก็หลุดไปบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มุ่งอารมณ์บ้างอะไรต่างๆเจริญพร
อ่าสังเกตนะนะคะ ค่ะแม่แม่บิณฑบาตก็ต้องสังเกตคือถ้าถ้าท่านตั้งสำรวมตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นคือตื่นนอน ค่ะ คือบิณฑบาตเนี่ยจะเป็นเป็นว่าพอตื่นนอนก็จะรีบอะเพราะรู้ว่าจะต้องไป
เจริญพร
ตรงนี้ค่ะจะทำให้เสีย
เจริญพร
ถ้าตื่นนอนแล้วไม่รีบนะคะ สายก็ไม่เป็นไรนะคะคือไม่มีใจรีบอะเขาก็จะไม่รีบ แล้วก็จะได้สำรวมได้ตั้งแต่ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำ แล้วก็คลองจีวรถือจับบาตรอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีการสำรวมในการเดินไป นะคะก็จะเป็นเป็นไปได้
เจริญพร
ถ้าพอรีบปุ๊บตื่นนอนแล้วรีบวันนี้ต้องไปบินเนี่ย
เมื่อเช้านี้กลัวจะเลยเวลา
น่า กลัวจะเลยเวลาก็ต้องรีบ
ก็ต้อง
ค่ะต้องรีบ
ก็ต้องดูเวลาแต่แต่ไม่ได้รีบมากแต่รู้ว่าเขาเขาเป็นห่วงเรื่องเวลา
ค่ะ อ่า ค่ะ เขามีห่วงฮะที่จะต้องไป
เจริญพร
ค่ะ ต้องต้องไม่รีบอ่ะท่านคะถ้ารู้ว่ารีบก็ต้องหยุดรีบอ่ะไม่เป็นไรก็ทำใจว่าไม่เป็นไรถึงสายก็ไม่เป็นไรปกติพระน่ะตื่นเช้าอยู่แล้วนะคะเพราะไม่ได้นอนดึกค่ะ
เจริญพร เจริญพร
ไม่จำเป็นจะต้องนอนดึกผู้ปฏิบัตินี่ไม่จำเป็นจะต้องนอนดึกนอกจากว่ามี มีความเพียรอยู่เขาไม่หลับก็ดูดูไปเรื่อยๆแต่ถ้าถึงไปถึงหกทุ่มตีหนึ่งอะไรพวกนี้ก็ไม่ควรแล้ว
เจริญพร
อ่าสามทุ่มสี่ทุ่มแดนว่าพอแล้วแล้วเขาตื่นเวลาไหนก็ใส่ใจดูรูปรูปนอนเวลานั้น ค่ะจะสะดวกดีกว่า ปรารภความเพียรจนดึกจนดื่มทีก็เกินไปก็มีนะคะแต่ถ้าเขาเป็นไปเองก็อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ
แต่รู้สึกว่าวันนี้จะเพลียๆเพราะว่ายังเดินเดินทางมา
ค่ะ
มาไกลก็เลยเพลียๆก็เลยไม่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 ได้สนใจอะไร
ค่ะก็ดีแล้วค่ะยัง
แต่ใจพอพอไม่สนใจในใจเขาจะคล้ายๆเขาเสียดาย
<laughs> เสียดายเป็นอะไรฮะ
<laughs> เป็นตัณหาจะอยาก
เสียดายเป็นโลภะเหมือนกันแหละท่านค่ะเสียดายอะไรเหรอฮะเสียดายไม่ได้ดู
เจริญพร เสียดายไม่ได้ดู
โธ่ท่านก็มีสติในการนอนหลับไปก็หลับไป
อ่า มันก็พยายามจะจะกลับมาดูแต่ก็เราเราอาตมาปรารภว่าจะมาเยี่ยม
<laughs> อ่า
โยมอาจารย์ครูบาอาจารย์
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ไม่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 คิดว่าจะมา มาเข้ากรรมฐานมาเยี่ยมไม่เฉย
ค่ะ
ครับก็เลยขึ้นขึ้นอยู่ข้างบน
ก็ดี ค่ะแต่มีโอกาสแล้วก็นิมนต์นะคะท่านค่ะ
เจริญพร
ค่ะถ้าอาหารไม่เพียงพอก็โทรศัพท์ลงมาจัดปิ่นโตขึ้นไปได้ค่ะ
เจริญพร
นะคะ
เจริญพร
ค่ะให้มื้อเช้ารอดไปสักมื้อก็ได้ ถ้าตอนเพลไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะไม่พอก็ไม่เป็นไร
อาหารข้างบนเยอะรู้สึกจะเยอะ
เหรอคะอ๋อยังมีพระหลายรูป
เจริญพร มีพระหลายรูปแต่ว่าก็เห็นเยอะอยู่
ค่ะ
แต่ว่าข้าวอาจจะน้อยนิดนึงแต่กับข้าวเยอะ
เหรอคะ อ๋อเหรอคะ
กับข้าวเยอะแต่ถึงน้อยก็พอ
ค่ะ ค่ะ
ก็พอ
อ๋อตอนนี้ท่านธนงต้องโทรมานะคะ อะไรขาดที่ไม่เพียงพอต้องโทรมาโทรลงมาบอกค่ะทางนี้เตรียมได้ แล้วก็ให้เขาเอาขึ้นไปถวาย ค่ะทางนี้สะดวกค่ะมีอะไร ค่ะ
สังเกตดูเวลาเขาเกร็งเขาจะทำกรรมฐานอะไรต่ออะไรก็ ก็รู้สึกศึกษาเขาได้
อ่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นปัญหา
เหรอคะ
เจริญพรคือคือมีปัญหาแต่ว่าก็รู้ว่าวิธีจะแก้ยังไง
อ๋อเข้าใจวิธีแล้ว
เจริญพร
ถ้าเขาเกร็งแล้วทำไงคะ
ก็ พอรู้มันจะลดมันจะลด
คะ
พอรู้ลดเลย พอพอรู้ตัวว่าว่าตอนนี้เกร็งมันจะลดเลยพอรู้พอรู้พอรู้กลับมาก็จะลด
อ๋อลดอ๋อ ค่ะค่ะ ก็ปล่อยไป
ก็ไม่ได้ทำอะไร
ค่ะไม่ต้องทำอะไรเลย
เจนพร
เลิกแค่นั้นเอง
เจนพร
ค่ะปล่อยเขาเขาก็หายแล้วใช่ไหมฮะค่ะค่ะ
อ่ะเขาก็หายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกร็งใหม่
อันเนี้ยขึ้นกับการสังเกตด้วยนะคะ
เจนพร
ไม่สังเกตเลยไม่ทราบไม่ทราบจิตใจของตนเองถ้าสังเกตอยู่เนี่ยผิดปกตินิดเดียวก็จะทราบเลยนะคะ
เจนพร
ค่ะ
ก็ทุกวันนี้จะเป็นอย่างนี้ ตลอดวันเหมือนกัน
ค่ะ
มีมีตลอดวันมีช่วงสะดวกบ้างก็ไม่ไม่นาน
อ๋อ
แล้วก็ช่วงที่ ไม่สะดวกก็สลับกันไป
ค่ะ
สลับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
อืม
สังเกต ที่เขาจะเสียสำรวมจะมีเยอะคือคือ ไปไปก่อนแล้วถึงถึงรู้ที่หลัง
ถึงรู้ค่ะ
จะมีเยอะ
ค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ
เจนพร
อย่าไปคิดว่าแหม เผลอซะเรื่อยอะไรเงี้ยคอยจะต่อว่าต่อขานตรงนี้ละค่ะไม่ดีเลย
เจนพร
เผลอก็เผลอไปนะคะ
เจนพร
ลืมก็ลืมไปไม่เป็นไม่ไม่มีปัญหาเลยสักอย่างหนึ่ง ข้อสำคัญคือรู้ตรงไหนก็ใส่ใจตรงนั้นนะ
เจนพร
ค่ะ เพราะปัจจุบันมันมีอยู่เสมอเดินยืนนั่งนอนใช่ไหมฮะ มีอารมณ์ที่ที่มีมีอิริยาบถใหญ่ๆเนี่ยเป็นอารมณ์ได้อยู่เสมอเสมอ
เจนพร
เพราะงั้นก็ไม่ต้องไปกังวลว่าแหมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวเผลอแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็ดูใหม่ใส่ใจใหม่ ค่ะ
ก็มาถึง เห็นโยมอาจารย์มีสุขภาพดีก็ชื่นใจ
เลยค่ะค่ะ <laughs> ก็ก็ดีดีพอสมควรนะนะคะแต่มันก็ไม่ดีจริงหรอกนะคะธรรมดาของ
เจนพร
<laughs> คนแก่ อืมค่ะ ค่ะท่านท่านท่านรูปที่ใหม่ๆนะคะที่ยังใหม่ๆเพิ่งมาเนี่ยแต่ แต่ท่านก็คงจะอบรมเรื่องรูปนามมาดีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้อบรม
เอาไม่อบรมเลย อยู่ด้วยกันที่
แต่ ก็รู้จักกันดีคุยกันดี
เอามาจากมาจากวัดอื่นใช่ไหมไม่ได้อยู่
วัดเดียวกันวัดเดียวกันแต่ว่าเรื่องเรื่องนี้เข้าใจกันพอสมควร
คะ อ๋อก็เข้าใจพอสมควรก็นั่นแหละค่ะเรียกว่าเข้าใจอยู่บ้างอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม และวิธี วิธีจะดูจะใส่ใจคือยังไง อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเข้าใจใช่ไหมฮะ เข้าใจไหมคะท่าน พอเข้าใจนะคะอ๋อ อ๋อค่ะ พอเข้าใจก็ถ้าเดนจะเรียนถามว่าทำไมท่านต้องนั่งคะอย่างนี้อ่ะ ค่ะนั่งทำไมคะ คะ คะจำเป็นเหรอคะ
จำเป็นต้องนั่ง
จำเป็นยังไงคะ
เพราะอิริยาบถเราก็ต้องเปลี่ยนกันไปเรื่อย
อ๋อแล้วเป็นไงอะฮะยาบทเป็นไงถึงต้องเปลี่ยน
เพราะว่านั่งยืนนานๆก็ทุกข์มั่ง
ทุกข์อะฮะ
อ่าแล้วก็มาต้องนั่งมั่ง
ทุกข์เป็นไงฮะที่ทุกข์อะ รู้สึกเป็นไงจึงรู้ว่าเป็นทุกข์คะ
คือปวดเมื่อย ปวดเมื่อยฮะปวดเมื่อย
อ๋อปวดเมื่อยนะคะ อ่าที่ว่าเป็นทุกข์นะหมายถึงเขาปวดเมื่อย
ใช่
เขาไม่สามารถจะ <coughs> จะทนอยู่ในสภาพเดิมคือนั่งเท่าไหร่ไม่เมื่อยน่ะมันเป็นไปไม่ได้น่ะนะคะ
ใช่โยมใช่
เขาต้องเมื่อยทุกข์ในที่นี้ก็คือทุกข์เมื่อยทุกข์ปวดนี่แหละนะคะอ๋อแล้วท่านก็เปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่โยม
อ่ะเปลี่ยนทำไมล่ะคะ
ก็เปลี่ยนเพื่อแก้ทุกข์
อ๋อแก้ทุกข์เหรอคะอ๋อ
เพื่อแก้ทุกข์
แล้วก็แล้วต่อไปเปลี่ยนไปแล้วท่านไปดูอะไรต่อคะ
คือ จริงๆแล้วอาตมายังยังไม่ ไม่ได้ลองปฏิบัติจริงๆ
อ๋อยังไม่เคย
แต่ว่า ยังไม่เคยฮะ
อ๋อยังไม่เคยลองยังไม่เคยวิเวกยังไม่เคยสำรวม
ยังยังอยู่เพราะว่า
ในอารมณ์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แต่ทราบหลักการไว้แล้ว
ก็เคยศึกษาจากท่านอาจารย์สถาน
ค่ะได้ยินได้ฟังจากท่านสถานแล้วเวลาท่านตื่นนอนล่ะคะตอนนี้ท่านทราบไหมตื่นนอนแล้วท่าน
ก็ยังต้อง
ทำอะไรก่อนคะ
ขอคำปรึกษาจากโยมอาจารย์นะ
ค่ะตื่นนอนเวลานี้นะคะเวลานี้ทุกวันนี้ท่านตื่นนอนท่านทำอะไรคะ
ก็ สมัยอยู่ที่วัดก็ต้องรีบทำงาน
รีบไปใส่บาตรไปบิณฑบาต
ไปสวดมนต์ทำวัด
แล้วตอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตื่นนอนทำอะไรบ้างคะ
อ๋อที่นี่
ค่ะ
เพิ่งมาพักเมื่อคืนนะ
เพิ่งเมื่อคืนนี้ถ้าเดี๋ยวอันนี้ตื่นนอนท่านอย่ารีบนะคะ
เพิ่งมาเมื่อคืน อ่า
ทุกรูปเลยนะคะท่านที่มาจากกรุงเทพด้วยนะคะ พระคุณเจ้านะคะ ฟังเรียนเรียนถวายเลยนะคะทุกรูปนะคะเพราะยังใหม่ท่านก็ยังไม่เคยเหมือนกันสองรูปที่มาจากกรุงเทพ
ทีนี้มันมันจะมีปัญหาตรงนี้โยมว่า
ค่ะ
ตามปกติที่เคยอยู่ที่วัดนี่
ค่ะ
ทุกอย่างค่อนข้างรีบนะฮะ
ค่ะค่อนข้างรีบ
เพราะว่าเขามีเวลากำหนดให้
ค่ะ
กำหนดเวลาให้
ค่ะ
ทีนี้พอ
คือ
เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ก็
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่า ลักษณะคงต้องสำรวม
ค่ะ
คงต้องสำรวมขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ตามปกติที่เคยชินอยู่ที่โน่นเนี่ย
ค่ะ เพราะมีกิจที่จะต้องทำ
แล้วก็ ใช่ฮะ
ค่ะค่ะ
พอมาสำรวมนี่ก็ มันไม่ปกติ
อ๋อเลยใจแรงแล้ว
รู้สึกว่ามันมันผิดปกติของอาตมาที่อยู่ทางโน้น
ของที่เคยชิน
ใช่ฮะ
ค่ะ เนี่ยเพราะพอท่านสำรวมขึ้นใช่ไหมฮะเลยผิดปกติ
ใช่
อันนี้อันนี้ต้องไม่ผิดปกติท่านคะไม่ใช่สำรวมจนผิดปกติ
ใช่
สำรวมในที่นี้หมายถึงว่าท่านไม่ทำอะไรในสิ่งที่ไม่จำเป็น
ฮะ
การรีบก็ไม่ใช่ว่าต้องสำรวมแล้วเนี่ยจึงจะไม่รีบ นะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
อ่า
ค่ะคือไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่รีบ ค่ะไม่รีบก็แปลว่าใช้ได้แล้ว
อ่า
นะคะ ถ้ารีบน่ะ ก็เรียกว่าผิด เพราะรีบอะทำอะไรรีบๆใช่ไหมคะ
ใช่อยู่
ทำไมจึงผิดยังไงเพราะรีบเนี่ย เป็นโลภะ ถ้าไม่ทันใจล่ะ ก็เป็นโทสะ
เป็นโทสะ
คาด เพราะงั้นโลภะโทสะเนี่ย ต้องไม่ให้เขาเจริญขึ้น ถ้ารู้เหตุตรงนี้ไม่รีบโลภะก็จะไม่เกิด ความทันความไม่ทันใจก็จะไม่มีคือโทสะก็จะไม่มีตาม
ใช่
นะคะคือเวลาเรารีบนี่ต้องต้องมีไม่ทันใจมันต้องรีบให้เร็วๆเสร็จเร็วๆทำเร็วๆโลภะโทสะโลภะโทสะก็เกิดอยู่ก็ไม่รีบ ค่ะไม่รีบก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วไม่ต้องสำรวมมากเลยท่านคะถ้าสำรวมมากนี่ท่านเริ่มผิดปกติ
ใช่ ใช่โยมใช่
ก็จะเป็นการทำกรรมฐาน ค่ะเพียงแต่ไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็นเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นยังไงอ่ะเช่นท่านอยู่วัดท่านต้องทำสิ่งที่ ที่เคยทำ
ใช่
คือช่วยกันรับผิดชอบ ภายในวัดใช่ไหมฮะ
ใช่โยมใช่
หรือต้องออกไปบิณฑบาตตอนเช้าตอนนี้ท่านไม่ต้องบินนะคะท่านรับปิ่นโตแล้วก็ไม่ต้องรีบตื่นเมื่อไหร่ก็ได้แต่ไม่ใช่ว่า อะไรอ่ะ <laughs> นอนอย่างไม่มีสติอะไรเงี้ยนะคะ
ก็คงต้องใช้เวลาสักพักก่อน
ค่ะก็ใช้เวลาถูกต้องค่ะแต่เข้าใจวิธีไว้ก่อนนะนะคะ
สักสองสามวันดู ใช่โยมใช่
คือตอนตื่นนอนมาที่จะไปทำอะไรก่อน ไปล้างหน้าแปรงฟันไหมคะ
ต้องต้องล้างใช่
ทำไหมคะ ทำใช่ไหมคะ
ใช่โยม
ท่านทราบไหมว่าทำไมต้องทำทำไมต้องล้างหน้าทำไมต้องแปรงฟัน นะคะท่านคะท่านอะไรเดี๋ยวลืมชื่อเพราะท่านยังใหม่อยู่นะคะค่ะทำไมต้องล้างหน้าต้องแปรงฟันคะ
ก็เพราะว่าต้องทำความสะอาด
ทำสะอาดเหรอคะ มันเป็นไงฮะสกปรกยังไงเหรอฮะ
สกปรกก็ มัน ยังไงมันเป็นปกติที่จะต้องทำ
คะ
นะ
มันเป็นปกติที่เคยทำมากกว่ามั้ง
ใช่ใช่
นะคะ
ใช่
ความจริงมันก็มีนะคะท่านไอ้ความที่มัน ฮะที่จำเป็นจะต้องล้างหน้าต้องแปรงฟันน่ะ แต่ไม่ค่อยจะรู้สึก
ใช่
นะคะถ้าท่านไม่รีบตื่นนอนและไม่รีบลุกไปนะคะ ให้รู้เหตุผลว่าท่านจะออกท่านจะลุกไปทำอะไร จะไปห้องน้ำ ปัสสาวะอุจจาระหรือล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยถ้าท่านรู้เหตุอย่างนี้แล้วท่านก็มีการสำรวมแล้วเดินไปนะคะ
ใช่
เวลาจะล้างหน้าแปรงฟันท่านจะทราบว่าเพราะเหตุอะไรจึงจะต้องล้าง หรือบางทีไม่ทราบท่านเผลอ คือเคยชินก็ทำไปเลยแต่ความจริงเขา
อยู่ที่โน่นจะเคยจะเคยชินมากกว่า
ค่าเคยชินมากกว่าแต่ความจริงเขามีท่านคะเขามีเหตุจึงต้องล้าง
ไม่เคยชิน
เขามีเหตุที่จะต้องล้างจึงต้องจึงต้องล้างจึงต้องแปรง ค่ะแต่จะรู้หรือไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
ความจริงมันก็สกปรกนั่นแหละท่านค่ะ แต่ว่าธรรมดาของเราเคยชินก็ทำไปหรือไม่งั้นก็อยากทำให้มันสะอาด ค่ะก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ว่าความจริงที่เราต้องทำเพราะอะไร ถ้าท่านอย่ารีบร้อนแล้วท่านจะทราบนะคะตรงนี้
ใช่โยม
ค่ะจะทราบว่าเพราะเหตุอะไรเนี่ยต้องล้างหน้าต้องแปรงฟันและเวลาทำก็สำรวมด้วยนะคะ คือไม่รีบอีกเหมือนกันปกติของเราก็รีบนะท่าน
ต้องรีบ
<laughs> รีบทุกเรื่องนะคะ
อยู่ที่โน้นรีบทุกเรื่องอยู่ที่โน้น
จริงๆค่ะรีบทุกเรื่องล้างหน้าแปรงฟันก็รีบค่ะคือถ้ารีบแล้วเนี่ยก็เป็นอันว่าหมด ค่ะจะบอกว่าสำรวมก็จะคอยประคองคือไม่รีบก่อนแล้วกัน ค่ะไม่รีบถ้าเขาเผลอล่ะเขารีบก็รีบไปแต่ให้ทราบไว้พอรู้สึกตรงไหนว่ารีบก็หยุดรีบจ้ะ ก็ไม่รีบนะคะ
ใช่
ทำเรื่อยๆอ่ะ ค่ะทำไปเรื่อยๆคิดถ้ารู้สึกว่าเวลานี้เราควรจะทำอะไรใช่ไหมฮะเรากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย อันนี้เขาจะไม่รีบร้อน เพราะว่าไม่มีกิจอะไรนี่ฮะนอกจากกิจที่จะต้องทำก็คือ แก้ทุกข์อย่างเดียวเอง นะคะ จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็เพราะต้องมีเหตุจำเป็นจึงจะจึงจึงจะเปลี่ยนอิริยาบถใช่อิริยาบถเปลี่ยนนั่งจะนั่งหรือจะนอนจะยืนหรือจะเดิน ค่ะอันนี้ตรงนี้ท่านคะนอกจากจะเผลอ เผลอก็ไม่เป็นไรเผลอก็ไม่บาปนะคะ
ใช่อยู่
ตอนนั้นที่เรารู้ว่าตอนนี้ไม่รู้แล้วเผลอแล้วควรจะทำยังไงตรงนี้สำคัญ ควรจะทำไงคะเมื่อรู้ว่าเผลอ เช่นสมมติว่าลุกขึ้นเดินเดินไปแล้วทำไง
เมื่อ ลูกคนเดินไปแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่
ค่ะดูรูปเดิน
ใช่
ค่ะดูรูปเดินที่ที่กำลังเดินอยู่
ดูรูปเดิน
นั่นแหละนะคะ ถ้าเดินไปแล้ว นึกจะนั่งก็มานั่งแล้วทำไงคะ
เดินไปแล้วลูกจะนั่งก็มานั่ง
ค่ะ
ก็ต้องมาดูรูปนั่ง
ค่ะมาใส่ใจรูปนั่งนะคะรูปนั่งอยู่ที่ท่าทาง
ใช่
นะคะเนี่ยท่าทางอย่างเงี้ยเนี่ยนั่งมีหลายท่านะคะ นะคะมีหลายท่าแต่ให้รู้สึกท่านั่ง อาการที่นั่ง ค่ะใหม่ๆก็ยังรู้ยากอยู่นะคะแต่ท่านก็คอยใส่ใจนะคะและเวลานั่งแล้วก็คิดนะฟุ้งไปอย่างเงี้ยท่านทำยังไงคะ
ใช่โยมใช่
คิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรอดีตอนาคต
คือจริงๆแล้วยังยังไม่ได้ฝึกนะ
ค่ะ
ที่โน่นมันจะยุ่งหน่อย
ค่ะก็จะเรียนให้ทราบว่าถ้ารู้ว่าฟุ้งไปคิดไปนะคะก็กลับมารู้รูปนั่งใหม่
พอไปก็เรื่องงาน
ค่ะกลับมารู้รูปนั่งใหม่ นะคะ
ครับ
ค่ะเพราะเมื่อเวลาคิดไม่รู้นะคะพอรู้สึกว่าไม่ได้ใส่ใจรูปนั่งก็กลับมาใส่ใจรูปนั่งใหม่
ต้องกลับมาใส่ใจไหม